ปารีสตอนกลางคืนถนนก็ว่างเด้พี่น้อง ออกไปหากินข้าวนอกกันวันนี้ จะไปร้านไทยยิ้ม ไทยยิ้ม ร้านอาหารไทยยิ้มที่คุ้ม 13 ไชน่าทาวน์ กรุงปารีสจ้ะ มีหลากหลายเมนูให้เลือกนะคะ เห็นไหมคะ จั่งใดเฮาสิสั่งมาซิมกันพี่น้อง ข้าวคลุกกะปิ ราดหน้าทะเลมาแล้วจ้า ราดหน้าเนื้อ หอยจ้อ Voilà, allez-y, tu peux y aller. ข้าวราดหน้า กลิ่นหอมมาก รสชาติอร่อย ดาซิมไปละเด้อพี่น้อง แซ่บจ้ะ คอหมูย่างกับน้ำจิ้มรสเด็ด
Merci beaucoup, désolé. เขาบอกว่าให้กินข้างนอก มันไม่มีโต๊ะข้างนอก เขาไปกินร้านข้างนอก อันนี้โต๊ะ 14 ข้าวเหนียวมะม่วงกับฟอง ยังเหลือบัวลอยโต๊ะ 11 นะ
มาเด้อ มาเด้อ มากินนำกันเด้อบัดนี้พี่น้อง ชานมเขียว แล้วก็ราดหน้า อย่าฟ้าวเด้อ ให้มาวังถ่ายก่อน Non, c'est pour dire que on a pris deux. คอหมูย่างอร่อยมากมากพี่น้อง แซ่บแซ่บ ฟังเสียงแซ่บเด้อ โทษเด้อ กินเต็มปากแล้วเว้าบ่ได้เด้อนี่เด้อ แซ่บบ่ แซ่บ สั่งแซ่บจักแซ่บบ่แซ่บสั่งสองเทื่อสามเทื่อเลยเด้อนี่นะ รวมมิตรแก้วใหญ่ๆ ดูซิว่ามีอะไรอยู่ข้างในบ้าง ทับทิมลอดช่อง ปารีสยามค่ำคืนพี่น้อง ถนนโล่งๆ กินข้าวอิ่มแล้วก็จะกลับบ้านได้บัดนี้พี่น้องเอ๋ย